เราได้เครื่องดนตรีท่านเห็นอยู่นี้ ก็อย่าลืมนะครับท่านมีงานมีการฝากไปด้วยนะแล้วก็ทีมงานบางเมืองใหม่ ไทยลูกทุ่งประยุกต์นะก็พร้อมแล้วนะครับเครื่องเสียงนะ พ่อแม่นะครับ พ่อแม่ได้รับประทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ความเคารพนะครับด้วยความเคารพ เก้าอี้นะครับที่ท่านวางของนะครับ ผมกล่าวพูดถึงคนไหนที่เก้าอี้นั่งเยอะเลยนะครับบางทีเห็นวางของเขาก็ไม่กล้านะจะได้เอามานั่งทานอาหารนะครับ 500 คนเนี่ยเดี๋ยวคอยดูผมคิดว่าแป๊บเดียวแล้วก็อย่างที่เราได้คาดการณ์กันไว้นะครับ ไม่แล้วนะผมดีใจกันสุดๆเลย ตอนแรกผมตกลงจะมีใครมาไหมเนาะ วันนี้
นะครับ มันก็มีนะครับไม่มีอะไรสำเร็จไปสมบูรณ์ไปทุกอย่างนะครับ
ขออนุญาตทีคราวนี้
เพื่อ ทางกำนันและทีมงานนะครับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ถ้ายังไม่ได้บัตรอะไรเลยนะ มาหาที่ผม
ยังอุ่นเสมอ ตาลจากลับมาเถิดเธอ ที่ลงละเมอเพ้อเฝ้าไฟฟ้าคนจริง มานานแสนนานพี่ก็ยัง
เดี๋ยวสักครู่นะครับจะเข้าพิธี รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
กราบเรียน
ที่
พ่อแม่พี่น้อง
ได้เรียนเชิญมาร่วมงานนะครับ
ผู้สูง อายุนะครับ ชาวตำบลบางเมืองใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ตำบลบางเมืองใหม่ของเรานะครับ ได้
ผู้ช่วยเอ
จัดกิจกรรม
ใช้อย่างนี้นะ
สืบสานประเพณีวัฒนธรรม งานสงกรานต์ ซึ่งเป็นประเพณีของเราชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ ทางกระผมนะครับกำนันณรงค์พลทองกรนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับ ประธานชุมชนและคณะกรรมการ ทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมกันนะครับ วันนี้จัดงานสงกรานต์ขึ้นนะครับ ที่ ลานบริเวณที่ทำการกำนันตำบลบางใหม่แห่งนี้นะครับ ก็ ขอนะครับ บอกกับ พี่น้องนะครับ เราชาวไทยทุกคนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรระลึกถึงนะครับก็คือ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ซึ่งท่านเป็นผู้ สูงวัยนะครับ เป็นผู้ที่ อบรมเลี้ยงดูพวกเรามาวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ เรารดน้ำเพื่อขอพรท่านนะครับ เพื่อความสุขความเจริญนะครับ ให้เกิดขึ้น กับ พวกเราแล้วก็พี่น้อง นะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ กับผมรู้สึกยินดีแล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับ ทุกๆท่าน นะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณอาทั้งหลายนะครับ แล้วก็บรรดา พี่น้องนะครับที่มาร่วมงาน สงกรานต์ของตำบลบางเมืองใหม่ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่าน จงโชคดีนะครับ มีความสุขมีความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้ท่านมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขกับครอบครัวนะครับ มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนะครับ
ครับท่านที่มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับก็เชิญรับประทานอาหารก่อนนะครับ
ขอให้ท่านโชคดีทุกคนนะครับขอบคุณครับ
มื้ออาหารก็รับประทาน